สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่าย คลิปนี้เราจะมาทบทวนไวยากรณ์ N สอง ข้อที่ เก้า กันค่ะ ไวยากรณ์ข้อที่ เก้า นะคะ เขาจะมี สาม ไวยากรณ์ที่ความหมายเหมือนกันเลย ก็คือคารานิวะ อิโจวะ แล้วก็อุเอวะ เขามีความหมายเหมือนกันก็จริงนะคะ แต่ว่าในรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ย วิธีการใช้งานของเขาเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะคะ เราไปดูทีละไวยากรณ์เลยค่ะ ไวยากรณ์แรกของข้อ เก้า นะคะ คือไวยากรณ์คารานิวะ แปลว่าในเมื่อจุดๆๆจึงเป็นธรรมดาที่จุดๆๆคำอธิบายไวยากรณ์นะคะ ใช้ไวยากรณ์เนี้ยเมื่อต้องการพูดด้วยความรู้สึกที่หนักแน่นว่าเราอ่ะจะทำอะไร หรือใช้บอกคนอื่นให้ทำอะไรตามหลักความเป็นจริง โครงสร้างของไวยากรณ์นี้จะใช้คำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดา ส่วนคำคุณศัพท์นะ แล้วก็คำนามนะคะ จะเชื่อมด้วยเดอารุค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า ยักซกุชิตะคารานิวะ โซโนยักซกุโอมาโมรานะเคเรบะนาราไน ในเมื่อสัญญากันแล้ว ก็ต้องรักษาสัญญานั้นนะ นะคะ เป็นสิ่งที่เราทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ถ้าเราได้นัดหมายหรือทำสัญญาอะไรกับใครนะคะ ก็จำเป็นจะต้องรักษาสัญญาเป็นธรรมดา ตัวอย่างประโยคที่สองค่ะ อิจิเนนริวกากุซุรุคารานิวะ เอโกกะเปราเปราฮานาเซรุโยนินาริไต ในเมื่อจะไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นเวลาหนึ่งปีแล้วเนี่ย ก็เป็นธรรมดาที่อยากจะพูดภาษาอังกฤษคล่องแคล่วมากขึ้นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ถ้าเรามีโอกาสได้ไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย เราก็อยากจะพัฒนาภาษาอังกฤษให้เก่งขึ้นนะคะ เป็นเรื่องธรรมดามากๆอยู่แล้วนะคะ ประโยคตัวอย่างที่สามค่ะ 結婚するからには幸せな家庭を作っていきたいในเมื่อจะแต่งงานแล้วเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่ฉันอยากจะสร้างครอบครัวที่มีความสุขนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของคู่แต่งงานทุกคู่อยู่แล้วนะคะ ไวยากรณ์ที่สองของข้อ เก้า นะคะ คือไวยากรณ์อีโจหรืออีโจวะ คำแปลเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ ก็คือในเมื่อจุดๆๆจึงเป็นธรรมดาที่จุดๆๆแต่ว่าไวยากรณ์นี้วิธีการใช้งานของเขาก็คือมักจะเป็นการแนะนำคู่สนทนา การตัดสินเหตุการณ์ต่างๆ หรือการตัดสินใจของผู้พูด โครงสร้างไวยากรณ์นะคะ เหมือนกับคารานิวะเลย ก็คือใช้คำกริยารูปธรรมดา คำคุณศัพท์อิรูปธรรมดานะคะ ส่วนคำคุณศัพท์นะกับคำนามจะเชื่อมด้วยเดรุค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกเขาบอกว่า学生である以上は学校の規則を守らなければならないในเมื่อเป็นนักเรียน จึงเป็นธรรมดาที่ต้องรักษากฎระเบียบของโรงเรียน ตัวอย่างที่สอง高いお金を払っている以上今回の旅行は楽しみたいในเมื่อจ่ายเงินราคาแพง ก็เป็นธรรมดาที่ฉันอยากจะสนุกกับการท่องเที่ยวครั้งนี้ ตัวอย่างที่สามค่ะやると決めた以上最後まで頑張らなきゃในเมื่อตัดสินใจที่จะทำก็เป็นธรรมดาที่จะต้องพยายามจนถึงที่สุดนะคะ ไวยากรณ์ที่สามของข้อเก้าค่ะ คือไวยากรณ์อุเอหรืออุเอวะ แปลว่าในเมื่อจุดๆๆจึงเป็นธรรมดาที่จุดๆๆเห็นไหมคะคำแปลของไวยากรณ์ทั้งสามไวยากรณ์เนี้ยแปลเหมือนกันเลย แต่สำหรับไวยากรณ์อุเอวะวิธีการใช้งานของเขาเนี่ยจะใช้เพื่ออธิบายการกระทำที่ต้องมีความรับผิดชอบค่ะ ดังนั้นประโยคด้านหลังเนี่ยมักจะพบไวยากรณ์เบกิดะ หรือซึโมริดะ หรือชิกาไนโครงสร้างไวยากรณ์ไม่เหมือนคารานิวะแล้วก็อิโจวะนะคะ เพราะว่าไวยากรณ์นี้เขาใช้คำกริยารูปพจนานุกรม หรือคำกริยารูปตะแค่นั้นค่ะ ตัวอย่างประโยคแรกค่ะ เขาบอกว่าโดบุสึโอเข้าเววะ ไมนิจิเอซาโอยารานะเคเรบานาราไน ในเมื่อจะเลี้ยงสัตว์จึงเป็นธรรมดาที่จะต้องให้อาหารทุกวันนะคะ เป็นการกระทำที่ต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราจะเลี้ยงสัตว์เราก็ต้องดูแล ตัวอย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่าไดเอทโตสุรุโตคิเมตะอุเอวะ ไดสุกินะโอซาเกโอยาเมรุชิกาไน ในเมื่อตัดสินใจจะลดน้ำหนักแล้ว ก็ต้องเลิกสุราที่ชอบมากๆไป ตัวอย่างประโยคที่สามค่ะ เขาบอกว่าฟูจิซังนิโนโบรุอุเอวะจูบุนนะจุนบิกะอิรุดาโรในเมื่อจะปีนภูเขาฟูจิเนี่ย การเตรียมตัวที่เพียงพอเนี่ยจำเป็นมากๆนะ เห็นไหมคะว่าตัวอย่างประโยคของไวยากรณ์เนี้ยมักจะเป็นการกระทำที่ต้องมีความรับผิดชอบนะคะ จะเลี้ยงสัตว์ก็ต้องมีความรับผิดชอบ จะปีนเขาก็ต้องมีความรับผิดชอบ จะลดน้ำหนักก็ต้องมีความรับผิดชอบนะคะ ความรับผิดชอบในที่นี้จะเป็นความรับผิดชอบต่อตัวเองก็ได้ หรือความรับผิดชอบต่อสังคมก็ได้นะคะไวยากรณ์ข้อที่เก้าก็มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะคะ ในคลิปถัดไปฝากติดตามไวยากรณ์ N สอง ข้อที่สิบกันด้วยนะคะ ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ขอความกรุณากด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ